มุมกล้องอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ แต่วันนี้ผม จะมาร้องเพลงให้น้องเบบี้ฟังครั้งแรกจะเบบี้สัมภาษณ์เบบี้เคยฟังพี่ร้องเพลงไหม
ไม่เคย
คนดูก็ทนฟังหน่อยแล้วกันพอดีมีสปอน พอไม่พอลองคอมเมนต์ดู เดินผ่าน ขอดูก่อนนะ คนคนหนึ่ง เปลี่ยนแปลงทุกทุกอย่างไป คนที่ทำให้ยิ้มได้ ไม่ว่าเราจะเศร้าเพียงไหน เธอคนหนึ่ง ทำให้รักฉันเปลี่ยนไป ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ อาจ